สืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้ พระมหาวชิราลงกรณ์และราชินีสุธิดาได้เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอพัชรกิติยาภา และเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ไปในพิธีสวดเจริญมหามงคลรวมห้าศาสนา สืบสานพระราชปณิธาน ธรรมราชินี รวมใจพักน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พ่อแห่งแผ่นดิน ณ พระลานพระราชวังดุสิต กรุงเทพมหานคร และการเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนี้ของพระมหาวชิราลงกรณ์และราชินีสุธิดานั้น เป็นการออกงานพร้อมหน้าพร้อมตากัน เป็นครั้งแรกในหลายรอบสัปดาห์ เพราะได้มีเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ตามเสด็จในครั้งนี้ด้วย ทำให้ประชาชนหลายฝ่ายต่างก็ได้วิพากษ์วิจารณ์ และให้การจับตามอง ถึงการออกงานในครั้งนี้ของเจ้าคุณพระสินีนาฏ ซึ่งก็เป็นที่แน่นอนแล้วว่าการออกงานในครั้งนี้ของเจ้าคุณพระสินีนาฏนั้น ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเจ้าคุณพระสินีนาฏนั้น เป็นส่วนหนึ่งและเป็นบุคคลที่ยอมรับของราชสำนัก โดยนอกจากจะได้ร่วมเสด็จออกงานที่สำคัญในวันนี้ด้วยแล้วนั้น เจ้าคุณพระสินีนาฏยังได้สวมใส่สร้อยพระสอ พระพันวัสสาอัยยิกาเจ้าออกงานอีกด้วย ซึ่งเป็นสมบัติเก่าแก่ของราชวงศ์จักรี และสร้อยพระสอเส้นนี้ก็ทำให้เจ้าคุณพระสินีนาฏนั้น ดูสวยสง่าและโดดเด่นเป็นอย่างมาก ในขณะที่ราชินีสุธิดานั้นได้สวมใส่สร้อยไข่มุกแบบเรียบง่าย และราชินีสุธิดานั้น ก็ดูสวยสง่างามและโดดเด่นไม่แพ้กัน เมื่อราชินีสุธิดาและเจ้าคุณพระสินีนาฏได้ออกงานพร้อมกัน ประชาชนหลายฝ่ายต่างก็ให้การจับตามองถึงความขัดแย้ง ของเธอทั้งสองที่เคยผ่านมา ซึ่งเธอทั้งสองนั้นได้แสดงท่าทีที่ดีต่อกัน และยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายประชาชนที่มารอต้อนรับ เสมือนกับว่าไม่มีเรื่องขัดแย้งใดๆภายในราชสำนัก และประชาชนหลายฝ่ายต่างก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้กันเป็นอย่างมาก เพราะอย่างที่ได้กล่าวถึงเรื่องราวก่อนหน้านี้นั้น ถึงกรณีภาพหลุดนับพันภาพของเจ้าคุณพระสินีนาฏ ที่ได้รั่วไหลออกมา และได้ถูกส่งไปยังสำนักงานข่าวในหลายๆพื้นที่ รวมถึงกลุ่มนักวิจารณ์สถาบันอีกด้วย และสื่อหลายสำนักต่างก็ได้เขียนถึงข่าวกอสซิปเรื่องนี้กันเป็นอย่างมาก รวมถึงยังได้เขียนข่าวถึงกับว่ากลุ่มคนที่จงรักภักดีต่อราชินีสุธิดานั้นเป็นคนปล่อยภาพลับเหล่านี้ของเจ้าคุณพระสินีนาฏให้กับสำนักงานข่าว และสำหรับการสังเกตการของประชาชนในวันนี้ก็ได้สังเกตเห็นถึงเพจเพจหนึ่งของกลุ่มคนที่จงรักภักดีต่อราชินีสุธิดา ได้มีการโพสต์รูปรายงานในวันนี้ และได้ตัดรูปของเจ้าคุณพระสินีนาฏออกไป ทำให้กลุ่มคนที่สนับสนุนเจ้าคุณพระสินีนาฏนั้นรู้สึกไม่พอใจและน้อยใจเป็นอย่างมาก ซึ่งนั่นก็เป็นแค่เพียงการสังเกตการจากประชาชนเพียงเท่านั้น และเรื่องที่น่าสังเกตในวันนี้และประชาชนหลายฝ่ายต่างก็ได้วิพากษ์วิจารณ์ถึงในพระราชพิธีซึ่งทุกพระองค์นั้นมีฉัตรกลางแต่เจ้าคุณพระสินีนาฏนั้น ทำไมถึงไม่มีฉัตรกลางในขณะประกอบพิธี และการที่เจ้าคุณพระสินีนาฏนั้นไม่กราบลงบนพระแท่นแต่กลับก้มลงกราบกับพื้น เหตุผลก็เป็นเพราะว่าเป็นตามลำดับชั้นยศซึ่งเป็นเรื่องปกติของประเพณีไทยและข้าพเจ้าก็เชื่อว่าเจ้าคุณพระสินีนาฏนั้นเต็มใจและไม่มีปัญหากับเรื่องนี้ เพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้นั้นเป็นไปตามประเพณี และตำแหน่งของเจ้าคุณพระนั้นเป็นเพียงชั้นผู้ใหญ่แต่ยังไม่ใช่เชื้อพระวงศ์ และการที่เจ้าคุณพระสินีนาฏกราบลงที่พื้น นั้นถูกต้องดีงามตามธรรมเนียมปฏิบัติแล้วและนี่ก็เป็นการแสดงถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนของเจ้าคุณพระสินีนาฏที่พวกเราประชาชนชาวไทยจะได้เห็นกันอย่างชัดเจน ซึ่งความน่ารักถ่อมตนของเจ้าคุณพระสินีนาฏนั้นยิ่งทำให้ได้ใจประชาชนมากยิ่งขึ้นไปอีกและเสียงชื่นชมของประชาชนส่วนใหญ่ก็ดังกึกก้องมาให้ข้าพเจ้าได้ยินอีกแล้ว เรียกได้ว่าเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีออกงานนี้ท่านได้ใจประชาชนไปเต็มๆโดยมีประชาชนบางส่วนได้แสดงความคิดเห็นดังนี้ ท่านทำแบบนี้มาตลอดท่านทรงน่ารักมากๆท่านไม่เคยกราบบนพระแท่นที่เขาเตรียมไว้ให้แต่ท่านก้มลงกราบกับพื้นแบบนี้ทุกครั้งรักนะคะเจ้าคุณพระ และความสำคัญของการกลับมาอีกครั้งของเจ้าคุณพระสินีนาฏในครั้งนี้ก็คือพระมหาวชิราลงกรณ์นั้น ทรงให้เกียรติเจ้าคุณพระสินีนาฏเปรียบเสมือนสมาชิกคนหนึ่งของราชวงศ์อีกด้วย โดยสำหรับเรื่องการกลับมาอีกครั้งของเจ้าคุณพระสินีนาฏ หลายๆคนก็คงจะสงสัยกันเป็นอย่างมากว่า เจ้าคุณพระสินีนาฏนั้นมีดีอะไร ถึงได้ชนะใจพระมหาวชิราลงกรณ์และเป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้กลับมา เพราะเหตุการณ์ก่อนหน้านี้นั้น หลายๆคนก็คงจะทราบกันเป็นอย่างดีว่า ไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนได้เคยกลับคืนสู่ฐานันดรศักดิ์อีกครั้ง เฉกเช่นเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีเลยสักคนเดียว โดยมีการวิเคราะห์จากอาจารย์ประวินเอาไว้ดังนี้ ดิฉันได้มีโอกาสสำรวจ ตรวจสอบ รูปหลุดของเจ้าคุณพระสินีนาฏที่ได้ส่งมาให้ดิฉันนับพันรูป ดิฉันมีข้อสังเกตดังนี้ อย่างที่บอกไปแล้วในจำนวนรูปนับพันภาพนี้ ส่วนมากเป็นรูปที่โจ่งแจ้ง และต้องยอมรับว่าเจ้าคุณพระสินีนาฏนั้นเก่ง และการที่จะอธิบายถึงรูปและลักษณะการโพสท่านั้น ก็เพื่อให้เข้าใจถึงตัวตนของเจ้าคุณพระสินีนาฏ โดยแต่ละรูปภาพนั้นไม่ใช่รูปภาพแบบโรแมนติก แต่เป็นแบบ hardcore เป็นรูปภาพแบบพิสดาร มีทุกแบบ มีภาพถ่ายทั้งในและนอกสถานที่ จนต้องสงสัยว่าบางภาพนั้นมีคนถ่ายให้ เพราะไม่ใช่ภาพเซลฟี่ทุกภาพ และในบรรดารูปเหล่านี้ยังมีรูปอื่นๆที่สะท้อนความเพ้อฝันของเจ้าคุณพระสินีนาฏ โดยจะมีรูปของราชวงศ์ผสมอยู่ด้วย และก็มีรูปของพระมหากษัตริย์ภูมิพลและราชินีสิริกิติ์ที่ดูจะเป็นไอดอลของเจ้าคุณพระสินีนาฏแน่ๆ มีรูปของพระมหาวชิราลงกรณ์มากพอสมควร และรูปภาพอื่นๆที่อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับราชวงศ์ แต่ก็ได้สะท้อนถึงความฝันและความทะเยอทะยานของเจ้าคุณพระสินีนาฏ โดยทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็เพื่อที่จะบอกว่า การไต่เต้ามาถึงตำแหน่งเจ้าคุณพระได้นั้นไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่เป็นแผนตั้งแต่วันแรก โดยเจ้าคุณพระสินีนาฏนั้นมีความเพ้อฝันแบบประชาชนทั่วไป และที่สำคัญ เจ้าคุณพระสินีนาฏนั้นเป็นรอยัลลิสต์แบบเต็มขั้นเลยทีเดียว และก็รวมไปถึงอาจารย์ประวินก็ยังได้พบเอกสารหลายอย่าง รวมถึงจดหมายที่เขียนด้วยลายมือของท่านหญิงศรีรัตน์ ที่ได้เล่าถึงชีวิตประจำวันก่อนลาออกจากฐานันดรศักดิ์ โดยเจ้าคุณพระสินีนาฏนั้นได้แอบถ่ายจดหมายเหล่านี้มา โดยอาจารย์ประวินยังได้กล่าวอีกด้วยว่า ดิฉันเชื่อว่าเจ้าคุณพระสินีนาฏนั้น มีส่วนเกี่ยวข้องกับการล่มสลายของชีวิตของครอบครัวท่านหญิงศรีรัตน์ โดยเนื้อหาบางส่วนในจดหมายของท่านหญิงศรีรัตน์นั้น ข้าพเจ้าจะนำมาให้ได้ชมกันในคลิปต่อๆไป และนี่ก็เป็นแค่การวิเคราะห์บางส่วนของอาจารย์ประวินเพียงเท่านั้น และเหตุผลของการได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งของเจ้าคุณพระสินีนาฏ ก็คือการเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์อ่อนน้อมถ่อม